หนึ่งครั้งโอ้จะมาอิ่มอะไรนะเต้าหู้อิ่มน้ำมะพร้าวเมื่อกี้ไปดงหลัง น้ำมะพร้าว ลูกหนึ่งเจอเต้าหู้อีกแก้วหนึ่งอืดเลยตอนนี้ เอาโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ อันนี้มันไม่เป่ามาทางเราเลยเป่าไปอะไรไม่รู้ ใครมีเลข1ถึงเลข9บ้างมีเกือบทุกตัวเลย ได้เหมือนกับว่าแทบไม่มีที่ว่างเลยอ่ะมีไหม เราอ่ะ ขาด2ตัวขาดอะไรเนี่ยดูดิเดี๋ยวเหลือเพราะว่าเดี๋ยวเราจะดึงเส้นเราจะได้ง่ายดี
รู้ขาด8กับ7
1 2 3 4 5 6 7 1 3 4นี่ขาดเยอะอยู่ ขาด8กับ7อ่ะเอาของอันนี้ก็ได้ ของเด็กๆก็ได้นะ19เท่าไหร่นะ1993ใช่ไหม อะไร0อะไร08 25นี่ก็08อ่ะ07โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเส้นเราจะมาลากเส้นเปิดไปที่อะไรนะ12เส้นนะ <coughs> ใครที่ไม่ต้องเขียนใหม่ก็ได้ใครที่มีกระดาษเยอะจะเขียนอีกก็ได้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันจะได้นี่ว่ามันเส้นไงเมื่อกี้โอนมา เอาเส้นแรก อะไร1เท่าไหร่นะ1 9 9 3 0 8 2 5 3 7 1โอเคนี่อะไรนะ1 9 9 3 0 7 0 8 3 7 1โอเค เอาเรามานี่ละเอาเส้นแรกก่อน <coughs> เราต่อไปที่ใครขี้เกียจเขียนก็เอาเปิดเป็นหน้าย้อนไปหน้าแรกที่เมื่อวานก็ได้นะถ้าจะเขียนใหม่ก็ออกมาเขียนมาแบบนี้ <coughs> เวลาเราดูใครเนี่ย เราจะเขียนอันนี้มาแล้วก็มาดูอันเนี้ยเส้นก่อนมา ดูบอกนิสัยใจคออะไรเสร็จแล้วเราดูว่าเขามีพรสวรรค์อะไรที่ติดตัวเขามาบ้าง เรามาดู1 2 3เส้นแรก1 2 3เห็นไหม1 2 3อันนี้มี1 2 3อันนี้เป็นบวกใช่ไหม ลบ ใครมีเส้น1 2 3บ้างยกมือขึ้น1 2 3มือลง เส้น1 2 3คือเส้นอะไร เส้นศิลปะทำตามใจชอบ พวกนักศิลปะนี่เป็นไงบ้าง ฮะ เป็น อะไรนะเขาไม่สนใจใครไม่แคร์ใครจะปล่อยผมยาวจะเป็นยังไงพวกสังเกตเราไปเดินถนนคนเดินน่ะพวกนักศิลปะนักวาดรูปนักอะไรฮะ อย่างอาจารย์ศิลป์อาจารย์อะไรนะที่วัดร่องขุนน่ะ อาจารย์เฉลิมชัยเขาไม่สนนะเขาจะวาดรูปใครว่าไม่สวยไม่อะไรไม่สนใจวาดไปวาดไปนะจนเป็นพวกนักศิลปะเนี่ยพอจนเป็นโด่งดังเลยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองใช่ไหม ก็เหมือนกัน1 2 3พวกนี้เป็นนักศิลปะมาตั้งแต่กำเนิดเลยมีแต่เนี่ยอย่างกับของเนี่ย ความคิดเนี่ยมีศิลปะแต่การกระทำมีไม่มี บอกให้วาดรูปออกมา วาดยังไงมันก็ไม่เหมือน วาดก็ไม่เป็น คือว่าอันนี้จะเป็นแผนกที่ว่าชอบดูแต่ตามือไม่ต้อง สมมติว่าไปเห็นภาพอันนี้โอ้โหสวยมากเลย โอ้โหภาพนี้1 ล้านไม่เอาดีกว่าแพงไป เพราะมันแพงไปคือว่าดูแต่ตาแต่อะไรนะ มือไม่ต้อง ใช่ ของเดี๋ยวของจะเสีย แต่ถ้ามีทั้งสองอันเนี่ยมีทั้ง1 1 2 3ทั้งบนทั้งล่างทั้งบวกทั้งลบเป็นไงบ้าง สมมุติว่าเขาชอบภาพนี้ภาพนี้มองดูแล้วมันใช่เลยเราเห็นในความฝันเราต้องการภาพนี้มันมานานแล้วเขาให้เลยล้านหนึ่ง2 ล้านเอาเลยสังเกตไหมนักศิลปะเนี่ยถ้าชอบภาพวาดภาพอะไรที่เขาชอบละ ซื้อเลยคือว่าพวกนี้จะไม่ปล่อยเลยคือว่าชอบ อันนี้มีแต่ดูอันนี้ก็สวยนะอันนี้ก็สวยแต่ไม่ซื้อเพราะไม่มีตังค์หรือว่าอะไรคือว่า เลข2เนี่ยมาคือว่าไม่เท่าไหร่ไม่มีที่เก็บอะไรหรือว่าอะไร โอเคไหมใครมี1 2 3เป็นไงแล้วพวกนี้จะเนี่ยอันนี้เขาไม่สนใจแคร์อะไรเลยแต่บางครั้งเนี่ยก็สนใจเหมือนกันนะก็แคร์เหมือนกันนะแต่บางทีเขาไม่สนใจใครจะทำอะไรตามใจชอบบางทีพ่อก็ไม่เข้าใจพ่อก็ไม่อะไรเนี่ยว่าเป็นคนทำอะไรตามใจชอบถ้ามีทั้งบวกทั้งลบก็เป็นคนไม่แคร์ใครอ่ะไม่สนใจใครใครจะว่าฉันไม่สวยไม่แต่งตัวไม่ขี้เหร่อะไรก็ช่างเขา1 2 3ต่อไปเส้น4 5 6 อันนี้4ก็ไม่มี6ก็ไม่มี มีแต่5อันนี้ไม่มีเลยโอ้โหเจอคนแบบนี้เลยไม่มีเลยไม่มีเส้นนี่อันนี้เดี๋ยวเราจะบอกอันนี้จะบอกเส้นสุดท้ายนะอันนี้เป็นเส้น2นิสัย เมื่อกี้เราว่าทำไมขาด2ตัวมันขาดตั้งเยอะนะปีลบนี่ขาดไป4-5ตัวเลย ใครมีเส้น4 5 6มองยกมือ โอ้โน่น2คน3คนถ้าไม่มีเยอะเลยว่าบางคนไม่เข้าใจถ้าเรามีวงกลมหมดเนี่ยแสดงเรามีนะถ้าเราขาดอันไหนตัวไหนไปคือว่าไม่มีอย่างอันนี้ไม่มีเลย แสดงคนคนนี้เป็นไงบ้าง ไม่เส้นนี้เป็นเส้น perfect เส้นอะไรนะเส้น organize เส้นการอะไรนะรวมพล อย่างกับคุณอะไรนะคุณแอล ชื่ออะไรนะชื่อแอลชื่อแต๋วแอลแต่มา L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  แต่มาเขียนจดไว้นี่หน่อยนะจะได้อ่านบ่อยเพราะว่าจะนั่ง L คุณ L L ไม่โทร L แต่มาแอลไปจะมาเปลี่ยน คุณ L คุณ L เนี่ยไหม มี4 5 6ใครมี4 5 6นี้เป็นคนที่สามารถที่จะรวมพลรวมกลุ่มได้นะอย่างกันเนี่ยรอบนี้วสสใครมาจากวสสยกมือขึ้นหน่อยจะมีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้10ไม่เดี๋ยวขาดไปคนเดียวจะ10แล้วเนี่ยอันนี้10คนนะโอ้โห ตำหนักอาตมาเกือบยุบเลยนะ <laughs> หนักมากเลยนะต้องดูแลนะเห็นไหมเนี่ย3 4 5 6เนี่ยคือว่า แม่ทัพมาแล้วลูกทัพก็ต้องมาด้วยแม่ทัพไปเนี่ยก็ไปกันทั้งครอบครัวเลย ว่า4 5 6เนี่ยจะนี่แต่เราจะให้ใครนะคุณแอมเนี่ยมาจัดคนมานี่ไปโน่นไปนี่จัดทัวร์ไปโน่นหาคนมาไม่ได้ เพราะว่า organize ไม่มีเพราะเลข4ไม่มีแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ เมื่อไหร่เขาจะมีเห็นไหมตรงนี้ตอนนี้เห็นไหม2 2 4เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็มีเหมือนกันเห็นไหมเรา24 22 20อันนี้เท่าไหร่34 33ใช่ไหม อันนี้22 22บวก7เท่าไหร่29ไหม29ก็เลข6ก็ไม่มีเอ๊ะทำไม อ๋อเลข6มีแฝงอย่างนี้อยู่ เลข5ก็ไม่มีเลข5มีอยู่นะ5อยู่ตรงไหน5อยู่ตรงนี้โอเค ไม่มีเดี๋ยวก็ต้องโอนใช้โอนเยอะๆหน่อยเพราะว่าเนี่ย1โอนมานี่โอนมานี่โอนนี่ได้ โอเคอันนี้มีเลขอะไรเนี่ยอ่ะต่อไปเลขนี้789 789ใครมีบ้างเลขนี้ ยกมือขึ้น มี7กับ9ไม่มี8อ่ะเดี๋ยวเราคุยกัน เดี๋ยวจะขอใหม่บางครั้งใครมีนี่ไหมมี4กับ6ไม่มี5ไหมแบบเมื่อกี้อ่ะมีใช่ไหมมี4กับ6ไม่มี5พวกนี้ไม่มีใจ ถ้ามีใจอยากจะจัดกิจกรรมอยากออกกันไหนปุ๊บโอ้โห แบบอันนี้เลยแต่ถ้าไม่มีใจนะโอ้ย แต่พอเขาให้งบมา1 ล้านโอ้โหมีใจเลยรีบทำเลยเนี่ยว่า ถ้าไม่มี4กับ6อ่ะแบบนี้อ่ะมีแต่5อันนี้มีใจอยากจะทำโน่นอยากจะทำนี่แต่แล้วนะพอเอาจริงๆแล้วไม่เอาละ แต่คนที่มี4 5 6หมดเนี่ยเป็นคนที่ว่าต้องทำเองหมดอ่ะคนอื่นทำไม่ได้ใจตัวเองอ่ะกวาดก็ไม่สะอาดทำอาหารก็ไม่อร่อยต้องลงครัวเองปัดกวาดก็ไม่สะอาดก็ต้องกวาดเองนะคนนี้มันถือว่าเป็นคนที่ perfect คนที่ทำอะไรต้อง คนทำอื่นคนทำอื่นอ่ะไม่ได้ ใจ ดังใจเขาดังใจตัวเอง